สวัสดี สวัสดีครับผม ตอนนี้ลุงมาแล้วนะครับ โอ้กัปตันชาร์จแบตนะครับผม ตันชาร์จแบต
ไอ้ที่ไลฟ์สดเลยของขึ้นลุง โอ้ยลุงไม่ได้ไลฟ์นานแล้วเนี่ย ดูอยู่ไลฟ์ลุงน่ะ
ยัง
ลงไวแท้
ลงไว้สิเลย
ฮะ
ให้เราลงอยู่ ตัวเขาเจ้าซื้อ
ป้าไทยบ้านเปิดจะเสียงดังอ่ะ
นั่นเลย
<laughs> ไลฟ์ลุงเมื่อเช้า ลุงจิมก็เปิด
เดี๋ยวลุงกินข้าวนะครับผม ลุงกินข้าวนะลุงยังไม่กินข้าวเลย
กินข้าวกันยังอ่ะ
มาแล้วค่ะ
ข้าวไปแกะแบบไป
นี่ครับ มีงานแล้ว แกะแบบนะครับผม นุ
อืม
มีงานแล้ว
อืม
ใช่ครับ
อันนี้จะไปรับไหว้ไหม
ใช่ค่ะ
แม่น
ไปไหว้ไหม
ได้ค่ะลุง
<laughs>
หลบไปแล้วมือค่อยแหมจะไปเอาของสวยด้วย
อุ้ย
แล้วก็ทำสวยด้วยนะ
ใส่น้ำพริกเฮีย
เดี๋ยวไปยกถังขยะช่วยละ
ลุงแวะซื้ออะไรเมื่อกี้เนี่ย แวะซื้อยัง อยู่ปั๊มอ่ะ
ข้าวเหนียวปิ้ง
กล้วยทอด
ข้าวเหนียวปิ้ง
อ๋อ นึกว่ากล้วยทอด นุบอกกล้วยทอด
อันนี้โอเค ของเอามาจากบ้าน
ฉันทำมาจากบ้าน ทำมาจากบ้านแล้วก็มาทำนี่แล้วก็ทำมาจากบ้านด้วย
อันไหนอ่ะ
ใครทำมาจากบ้าน
กับข้าว
อ๋อ
ใครทำมาแม่เหรอ
จ้า
หนูไม่ได้ว่าของเขา
ไม่มีของใครนะของคนเรานี่แหละ
ครับผม เนี่ย ถังขยะเนาะ
ไปตรงไหนอีก
จัดได้บ้านนอก บ้านนอกก็เหลี่ยมไหนบ้าง
ตรงไหน ให้เลย
ครับขอบคุณอะไร
เอาไว้ตรงนี้ อยู่ทางนั้นสอง อยู่ทางนั้นนี่มาต่อยนี่
อันนี้มาต่อยโอ้อันนี้มีฝาอยู่
โอ้บัตรโจมีบัตรไหม เราดูบัตรหน่อย
โอ้โห เดิน
06นะครับรหัสโจ06
06โอ้โหดูลุง ดูลุงกินเงาะขาแข็งเลยตอนนี้
เอารถขยะมาพอดีเอา
เอ้ยเรายังไม่ได้ติดต่อเพิ่น ผ่าน
ติดต่อแล้ว ติดต่อหมองทิม โอ้ไร โอ้เมื่อกี้ เห็นใน
เห็นยัง
รูคุ้มขนเลยอ่ะ เดี๋ยวจะมาบัง โอ้ชัดมากเลยเห็นทุกรูคุ้มขน
เห็นรูขุมขน
อยู่ลุงพันธุ์นะครับผม
ลุงพันนี่
โอ้
โอ้ยเกือบไปกินเงาะ
ปานว่าท่าน
ไม่ขึ้นรถ
เดี๋ยวเราไม้ขึ้นรถเนาะ เปิดท้ายเปิดท้ายเปิดบ่หรือบ่เปิด
เปิดได้
โอ้เปิดต้องรู้ใจต้องคนรู้ใจ
เจ้าของเปิดนะ คนอื่นเปิดไม่ได้นะรถลุงพันเนี่ย งัดไม่หักยังไงก็ไม่ออก
ได้ข่าวว่า คันนี้วิ่ง104 105เลยใช่ไหม ได้ข่าวจากบ่าวนุ
104 105ต่อ3 กิโลไป3 ชั่วโมง
เสียงดังๆมา ลุงพันธุ์ไปทำท่อมาบ่
ท่อมันขาดได้
มา
ท่อมันขาด
อ๋อ ตั้งเลยก้าวตั้งเลย ใส่ซะ ก้าวตั้งพื้นเลย
นั่นแหละ ผมจะสิไปตั้งอยู่ไหน
ตั้งพื้นไหม งัดขึ้นไหมงัดขึ้นไหม
โอ้ยมาจากไหนอีกตัวหนึ่ง
ครับ ทีนี้ก็เคลียร์เศษไม้ขึ้นรถนะครับเนาะ โอ้ ความสุข วางแบบเป็นอย่างอย่าง
ผู้หญิงมาจะเห็นเกงในนะครับผม
เพราะมัน เกิดขึ้นใช่ไหม
ครับ
ผมสั้นห้ามเดินผ่าน
สองสองสอง
เป็นไปได้ไงหยิบสองนิ้วก็ขึ้น
ช่วยกันเคลียร์ไม้นะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
เคลียร์เศษไม้กองไม้ตรงนี้ออกไปนะครับมันจะได้กว้างนะมันจะได้ไม่รก
อันนี้ค่ะ ก็หลังจากที่ เดี๋ยวไม้ออกมาแล้ว ทุกคนก็ ช่วยกันนะคะ ไป นะคะตั้งกอง
ได้ได้ได้ เอาไปเปี้ยนหรอวะ เอาขึ้นไปเลย ไปวางไว้อยู่ที่ของ นี่เรื่องจริงครับ เขาไล่ยุง
ตรงไหน
พูดแล้วอยู่ทางคุณล่ะ เราย้ายพื้นที่ไปก่อนครับภูมิทัศน์ใหม่พี่น้องเอ้ย ตะเบิงเป็นตะยูไปเนี่ย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หนึ่งเข้า
<coughs> นั่นแล้ว
เข้าแล้วที่การหมดเลย ปิงเลยโอ้ หมดตั้งแต่
มันตัด ว่าหันมันทายอยู่ดิ
ถึงไหนเก้า
ส่วนลุง